ย ขอบคุณที่รักษาสืบสานวัฒนธรรมตุเอาไว้เด้อ ดีมาก เยี่ยม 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 ปีหน้ามีอีก
ซื้อแน่นอน ลาบเป็ด
ซื้อใด ข้อเจ้าใด
นี่ครับ บรรยากาศภายในงานครับ ให้ดูนะครับ
มียอดอ่อนๆ เก็บไปฝากครูหน่อยนะ
นี่ครับ เป็นบรรยากาศจัดแต่งซุ้มนะครับ สดๆ งามๆ เลยครับ ผ้าไหมก็มีแต่อันงามๆ ครับ สิ่งทอครับ ครับ ดูบรรยากาศรอบๆ
สู่ขวัญในแจ้ง
มันยังบ่ตรวจ
สวัสดีครับ พ้อกับผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพามาเลาะงานไทญ้อสัมพันธ์เนาะพี่น้องเนาะ ให้ดู งานอยู่ข้างหลัง นี่ครับ งานไทญ้อนะครับ ไทญ้อนี่ต้องเกริ่นก่อนว่าไทญ้อนี่เป็นชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่มีภาษาเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเนาะ เว้าคือข้อยเว้านี่แหละ เว้าญ้อๆ ยืนๆ คล้ายๆ ภาษาภูไทเนาะ คล้ายภาษาภูไท แล้วก็ภาษาเมืองเลย ภาษาเมืองเลย ก็มันก็บ่ได้เหมือนกันดอก แต่แตกต่างกันอยู่ ภาษาไทญ้อนี่จะมีอยู่นครพนมเนาะ อำเภอท่าอุเทน โพนสวรรค์ นาหว้า สงคราม บ้านแพงเนาะ แล้วก็สกลนครเป็นบางส่วนเนาะ ไทญ้อต้นกำเนิดมา บ่แน่ใจเหมือนกันว่าน่าจะมาจากเมืองลาวเนาะพี่น้องเนาะ ลาวบางส่วนเนาะ แถบๆ แม่น้ำโขงเนาะ เป็นชนเผ่าชนเผ่าหนึ่ง มีภาษาเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของเนาะ ไปสิพาไปเบิ่งครับ แล้วก็มีวิถีชีวิตต่างกัน ในงานใหญ่มากครับ มีของขายเยอะแยะเลย มีหมอลำพร้อมเด้พี่น้องเอ้ย มีหมอลำ มีการประกวดซุ้ม ประกวดการทำกับข้าวเนาะ เดี๋ยวพาไปดูซุ้มแต่ละซุ้มของหมู่บ้านเนาะ เสียงหมอลำได้ยินบ่ครับ เสียงหมอลำนะ เดี๋ยวจะมีการจัดซุ้ม ประกวดซุ้มนะครับพี่น้อง
ชีพแล้วนะครับ วันนี้เราก็นำเสนอเมนูอาหารนะครับ ที่มีทั้งของคาวของหวาน แล้วก็ของทานเล่น หรือว่าเวลาว่างเราจะรับประทานอะไรกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ หมู่บ้านภูแกก็ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านได้เยี่ยมชม แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารนะครับ ที่เราเตรียมต้อนรับคณะกรรมการในวันนี้ด้วยนะครับ สำหรับเมนูอาหารที่เรานำมาเสนอวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเริ่มจากของคาวนะครับ โดยเป็นวัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่นเลยนะครับ เป็นหอยนะครับ หอยจูบ ถ้าเป็นภาษาบ้านเรานะครับ จะเป็นหอยจูบ แล้วก็เป็นเมนูแกงนะครับ นำมาแกงแล้วก็เป็นเทานะครับ ที่เป็นเหมือน สาหร่าย <laughs> น้ำจืดแล้วกันนะครับ แล้วก็มีหน่อไม้นะครับ นำมาทำเป็นหมกประกอบกับเครื่องคาว เป็นปลา เป็นหมูนะครับ เอามาประกอบเป็นหมกหน่อไม้นะครับ แล้วก็เป็นนึ่งปลานะครับ ปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนใหญ่นะครับ เป็นใส่เครื่องสมุนไพร หรือว่าเราเรียกเป็นนึ่งอั่วนะครับ นึ่งอั่วปลาช่อนนะครับ แล้วก็ของหวานของเรานะครับ ก็จะเป็นเมนูข้าวต้มนะครับ ซึ่งเมนูข้าวต้มเราก็นำข้าวสารมาต้ม แล้วก็ทำเป็น หั่นๆ ทำเป็น เขาเรียกว่าข้าวต้มหัวหงอกนะครับ แล้วก็เป็นเมนูของหวานมันเหลืองด้วยนะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็เอามาคลุกกับน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ครับ นอกจากที่นำมาเสนอตรงขันโตกหรือว่าพาข้าววันนี้นะครับ แล้วก็มีเมนูที่ประกอบกันในซุ้มวิถีชีวิตของพวกเราเลย ก็คือเมนูหมูหั่นนะครับ เป็นเมนูที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวตำบลท่าจำปาเลยนะครับ ก็คือวิธีแข่งเรือยาวที่เราใช้แข่งขันกัน แล้วก็มีการประกอบอาหารที่เป็นหมูหั่นนะครับ วันนี้เราก็นำมาย่างนะครับ ในบริเวณซุ้มของพวกเราเลยนะครับ ในส่วนของการแต่งกายของซุ้มของพวกเรานะครับ วันนี้ก็ได้รับค่านิยมหรือว่าในส่วนของอิทธิพลนะครับ ในการแต่งกายเป็นชนเผ่าไทญ้อนะครับ โดยดั้งเดิม ไทญ้อโดยดั้งเดิมเราก็จะมีสีชมพูสดใสนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็เป็นได้อิทธิพลมาจากผ้าม่อฮ่อมหรือว่าผ้าครามนะครับ ที่นำมาประยุกต์เป็นไทญ้อนะครับ สมัยใหม่ ไทญ้อโดยเดิมนะครับ เราจะใช้เป็นผ้าถุงสั้นใช่ไหมครับ แต่ด้วยความภาพรวมแล้วก็ในการจัดงานในส่วนของพิธีการต่างๆ เราเน้นมีความ เขาเรียกว่ามีความสุภาพครับ มีความเรียบร้อย เราจึงใช้ผ้าถุงยาววันนี้ในการแต่งกายของชนเผ่าไทญ้อ แล้วก็เป็นสไบสีครามนะครับ ที่สอดคล้องกับลายของผ้าถุงนะครับ
อันนี้หอยอะไร เอาหอยอันนี้
ครับ ซึ่งเมนูที่โดดเด่นนะครับ ของซุ้มเราก็จะเป็นจูบนะครับ ต้มจูบหอยนะครับ นอกจากนี้นะครับ นอกจากการรับประทานอาหาร การแต่งกายนะครับ ซุ้มของพวกเราก็มีกิจกรรมนะครับ หรือว่าเป็นวัฒนธรรมการละเล่นนะครับ ของหมู่บ้านของพวกเราก็จะเป็นการร่วมรำวง หรือว่าร่วมสนุกสนานนะครับ บริเวณข้างซุ้มวิถีชีวิตของพวกเรานะครับ โดยวันนี้นะครับ เราจัดซุ้มโดยยก ยก วิถีชีวิตการจักสานนะครับ ให้มันโดดเด่นแล้วก็นำมาสร้างสรรค์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ในส่วนของความคิดสร้างสรรค์ก็ถือว่าพวกผมใช้เครื่องมือจักสานมาทำเป็นซุ้มจัดถ่าย
มีแต่เว้าต่อกัน ขนมนะ ตัวนี้ซิม จักบาทหัวเข้าหัน ถามเพื่อนได้ตอบได้เลย จักบาทต้นทุนจักบาทนะ มันเกินว่ามาจะเกิน
นะครับ
ได้จ้าจ้า
ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเรามองเป็นวัตถุดิบท้องถิ่น เราจะไม่มีต้นทุนในการผลิตเลย
ก็คือกันแหละสัตว์
ใช่ครับ ไม่มีต้นทุนในการผลิต เรามีทรัพยากรที่เป็นต้นไผ่อยู่แล้ว ซึ่งในส่วนของการผลิตหรือกระบวนการสร้างกำไรเนี่ย เราถือว่าชุมชนของพวกเราที่นำมาแปรรูปหรือมาผลิตให้มันเป็นสินค้าเพื่อหากำไรหรือหารายได้ให้กับชุมชนได้เลยครับ ว่าในส่วนนี้ทรัพยากรท้องถิ่นเรามีอยู่แล้ว ต้นทุนการผลิตก็ถือว่าไม่มีครับ
นั่ง นั่ง เดี๋ยวให้ใส่ผ้าก่อน นั่ง
ก็นำเอาเครื่องมือจักสานมาทำเป็นซุ้มถ่ายภาพนะครับ เพื่อ
ยอดปิ้งหมู
โดดเด่นของเอกลักษณ์ของชุมชนเรานะครับ
ไก่เป็นตัวเยอะเลย ไก่ผู้
ไก่แม่
ในระดับนี้ก็ต้อง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ถ่ายรูป
วันตู้โมงไทญ้อนะครับ
ไม่เกิน 1 นาทีนะครับ
ให้กำลังใจสุดยอด
วันนี้เป็นการ
มาเยี่ยมชมซุ้มของเรานะครับ
โอ้ย ขอบคุณที่รักษาสืบสานวัฒนธรรมตู่เอาไว้เด้อ ดีมาก เยี่ยม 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 ปีหน้ามีอีก
ครับ อาหารที่ได้มาจากป่าชุมชนเมืองแสนครับ ก็จะมีแกงเห็ด เริ่ม ให้คะแนนนะครับ เห็ดแล้วก็
นี้นะครับ เป็นบ้านนาดอกไม้นะครับ หมู่ที่ 12
กระท่อมเล็กๆ นะครับ
เป็นยอด เป็นดอกสะออยค่ะอาจารย์ ดอกสะออย ดอกน้อย ดอก
ดอกสร้อย
ดอกสะออยค่ะ ดอกสะออย ดอกสะออยในพื้นบ้านเรา แต่ว่ามันมีที่บ้าน
อันนี้มันแซงค่ะอาจารย์
ตัวนี้จะเป็นมันแซง
เหมือนกัน
เป็นมันธรรมชาติเรานะ ที่มันเกิด
สวัสดีทุกท่านที่มารับชมนะครับ
กระถางป่า
อันนี้เป็น กระด้ง บ้านเรากระด้งนะครับเด้อ กระด้งฟักเข้าอันนี้ ขออนุญาตเว้าญ้อนะครับเด้อ ขออนุญาตเว้าญ้อ อันนี้งานไทญ้อเด้อ เว้าญ้อนะครับเด้อ
เอาไหมคะนะคะ บ้านดอนติ้วนะคะ อันละ 100 นะคะ ผู้ใดสนใจ
ไม้ 11 แก้นะ แก้ ไม้ท่าแต้ ผ่านมาสามหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ
ประจำบ้านท่าแต้
ไทญ้อ
ดูชิมอาหารก่อนก็ได้ครับ ชิมอาหารก่อน เพราะว่าจะมีอาหารหลายหลากนะครับ
เรื่องไม้เน้นเห็ด
อันนี้ไข่มดแดง ไข่มดแดง หมกไข่มดแดงนะครับ
แม่นอนเวน แม่นอนเวน กิโลละ 2,000 บาท
หมกไข่มดแดง
กำลัง
กินแล้วจะจบ
พรีเซนต์ให้คณะกรรมการฟังว่าผลิตภัณฑ์ในบ้านท่าแต้นี่
ไม่เข้าเรื่องผัว
ในบ้านดอนติ้วนี่มีเสน่ห์นะครับ ว่ามีผลิตภัณฑ์แท้ๆ ที่ใช้ง่ายในบ้านดอนติ้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นนำเสนออาหารประจำบ้านดอนติ้วนะครับ
บ้านท่าแต้หมู่ 11 นะครับ
บ้านแท้ๆ ของแท้ครับผม
ซึ่งห่อหมก
ไลฟ์ให้คุณครูอยู่แล้วครับ
ไข่มดแดงก็มี
คณะกรรมการนะคะ
อันนี้คณะกรรมการ
อันนี้เขาเรียกว่าแม่นอนเวน ซึ่ง
เมาแล้วซอย
เอาเลย
เมาแล้วสะดอก
ยังพอได้อยู่หน่อยนึงแล้ว กำลัง
ชื่นชมถาดการเย็บเป็นฝีมือเนาะ พ่อผู้ใหญ่บ้านเก่ง
ผู้ใหญ่บ้าน
เอาผู้บอกน้องมานำ บอกผู้บ่มา ท่านบ่มา โอ้ ข้าราชการบำนาญบ่มา กรรมการเอากล้วยมาให้กรรมการด้วย เอากล้วยของไลฟ์สด
แล้วก็จะมี
ไม่มีอะไรฝาก
ไก่กะล็อกคือ
เอากล้วยฝากกรรมการ
ไก่กะล็อก
อันนี้มี
ไก่กะล็อกก็คือไก่ที่
แปะได้ครับ
พี่ติมาถือกล้วยให้หน่อยค่ะ
เอาไปขึ้นรถเลย
แจ๋วเด้อ
ไปดูซุ้ม
<laughs>
มีอ่อมหนูพุ้นอะ ซื้อหรือไปก้านนี่ ซื้อแน่นอน ลาบเป็ด
ซื้อได้ ข้อเยอะได้
โอ้ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ มาเบิ่งบรรยากาศในงานครับ จะมีการทำซุ้มนะครับ ทำซุ้มสวยๆ แล้วก็แต่งตัวครับ แต่งตัวงามๆ นะพี่น้องเนาะ แล้วก็ประกวดการทำอาหารเนาะ ประกวดการทำอาหารไทญ้อ มี 10 หมู่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่จะถือกระบุงมาบ่ผู้ใหญ่ อ้าว แน่นอนขนาด
เอามาสวนหวะ
บ่เต็มยาสุเมียได้
ไป ของเรานะ ชอบ ไป หัวหน้าแอด ไป
ครับ จะมีการประกวดซุ้ม ประกวดการทำอาหารนะครับ การแต่งตัวของไทญ้อ บรรยากาศรอบๆ นะครับ ดู งานใหญ่มากนะครับ ไทญ้อ ให้พาไปดูซุ้มครับ แต่เราก็มีคำขวัญครับ
เอาจริงๆ หมดเวลาก็ขึ้น บ่ขึ้นหรอก ขึ้นบ่ขึ้น
หมู่ 5 ท่าดอกแก้ว ผู้ใหญ่ก็จะเกษียณแล้ว
ครับ วันที่ 3 เนอะ
นี่ครับ บรรยากาศภายในงานครับ ให้ดูนะครับ
มียอดอ่อนๆ เก็บไปฝากครูหน่อยนะ
นี่ครับ เป็นบรรยากาศจัดแต่งซุ้มนะครับ สุดๆ งามๆ เลยครับ ผ้าไหมคือเจ้าอันงามๆ ครับ สิ่งทอครับ เบิ่งบรรยากาศครับ แต่งซุ้ม บางซุ้มก็สวย บางซุ้มก็สวยมาก ตอนนี้กำลังจะดูการประกวดอาหารพื้นบ้านนะครับ อากาศก็จะมีน้องๆ มาด้วยนะครับ น้องๆ มาด้วยครับ น้องๆ ไทญ้อ จะพาเดินดูนะครับ พาเดินดูรอบๆ งานนะครับ ทีเด็ดจะอยู่ตรงนี้ครับ ทีเด็ด เดี๋ยวจะพาดูรอบๆ อันนี้กรรมการ
แต่ตัดสินถูกไหมก็แล้วแต่กรรมการ
ซุ้มนี้สวยมาก ซุ้มบ้านเจ้างามขนาดเนาะ
ไปแม่เซ่
เงือดกุ๊บอะ
ไปอย่ามานี่
ไล่กุ๊บสิ
มึงมากูปี คักแล้วเด้อผู้ไล่กุ๊บอะ
สิว่าซั่น
มาเบิ่งแม่
ครับ ดูบรรยากาศรอบๆ
สู่ขวัญในแจ้ง
บ่ตรวจ ไปมองพัดตรวจแล้ว
ขออนุญาตถ่ายรูปเลยเด้อครับ
หมู่ 5 ท่าดอกแก้วครับ เรียบร้อยไปนะครับ ก็ได้อาหารญ้อหลายอย่างครับ แกงหอย หอยขั่วเนาะ
บ่ได้ประกวดได้อันนี้
แล้วก็ไอ้แกงขี้เหล็ก ข้อห่อหม้อ กินแล้วก็หัว
บรรยากาศครับ
ห่อหม้อ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่นรงค์นะครับ
บรรยากาศ ซุ้มเจ้างามขนาด ซุ้มมีแต่ซุ้มสวยๆ เลยครับ นี่ครับ บรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้ครับ
เดินได้เลยครับ หมู่ 5 ท่าดอกแก้วผ่านไปนะครับ หมู่ 4 คำพ้อนะครับ ต่อไปเตรียมนำเสนอนะครับ หมู่ 4 คำพ้อ
ภายในงานก็ประมาณนี้นะครับ เป็นการจัดงานถ่ายทอดวิถีชีวิตไทญ้อเนาะ ก็จะมีการประกวดซุ้ม จัดซุ้มเนาะ จัดซุ้มทำอาหารมาประกวดกัน เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้พอกันส่ำนี้ พามาเลาะ เลาะคือเก่า อาจสิบ่ได้อยู่เฮิงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าติดภารกิจหลายอย่าง อีเวนต์เยอะ อีเวนต์เยอะ เขาเรียกว่าอีเวนต์เยอะ พ้อคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ